ทำไมบุคคลที่เราไม่เคยคุยด้วยไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ถึงมาโชว์หน้า Top Chat Messenger หรือหน้าการจัดอันดับการแชทสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ก่อนแรกเลยนะน้ำก็ต้องขออภัยเสียงฝนก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเข้ามารบกวนเสียงไมค์เล็กน้อยอันนี้ก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่สะดวกในการรับฟังทางเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะในวันนี้น้ำขอเกริ่นเลยว่าการที่ Messenger จะจัดอันดับการแชทของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นบุคคลที่เราเคยคุยด้วยเคยแชทเคยกดไลค์เคยคอมเมนต์เพราะฉะนั้นนะคะคนไหนที่เราแชทด้วยบ่อยๆคอมเมนต์บ่อยๆกดไลค์กดแชร์เข้าไปส่องเขาบ่อยๆเนี่ย Messenger จะนำเขามาจัดอันดับค่ะหรือว่าจัด Top Chat Messenger ที่เราเห็นนะคะตามรูปเลยแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดแชร์ไม่เคยคอมเมนต์เลยแต่ดันมาโชว์นะคะน้ำจะบอกเลยว่าจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะก็คือหนึ่งเราส่องเขาสอง Facebook หรือว่า Messenger เนี่ยสุ่มนำมาโชว์ค่ะและในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่งงหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อสอบถามได้นะคะอันไหนน้ำพอจะรู้น้ำก็จะตอบกลับเนาะอันไหนไม่รู้ก็จะไม่ตอบกลับนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ